Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
คลัสเตอร์
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
นี่อำเภอแม่ริม มาดูพร้อมกันนะครับ นี่ด้านข้างนะฮะ มีรีสอร์ทให้พัก บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับ ของวันที่ 30 มกราคม 61 ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็